ยี่นี่ทั้งเหม็นทั้งตัวหนัก คลิก ขอโทษนะ ฉันไม่มีอารมณ์กับผู้หญิงขี้เหล้าหรอก วันรุ่งขึ้น โอ๊ยปวดหัวจังเลยโว้ย ทำไมมันหัวจะระเบิดออกมาแบบนี้ล่ะเนี่ย คุณหนูตื่นหรือยังคะ คุณป้ามาดูเร็วค่ะว่าหนูมีรอยแตกออกมาไหม เอ๊ะ มีมั้งคะ น่าจะรอยแตก20 เซนได้นะคะเนี่ย <laughs> ประตูเนี่ยตลกจังเลยนะคะ เด็กโง่เมื่อคืนดื่มหนักละสิท่า คนโบราณบอกว่าเหล้าฆ่าคนได้ภายใน3 นาที ถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็อย่าดื่มเลยนะคะ รับทราบครับ กึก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  <laughs> ดีขึ้นมากเลย ซุปของประตูนี่เด็ดจริงๆเลยนะคะ อย่ามัวแต่กินซุปสิคะ กินข้าวเร็วเข้า ค่ะ เขาไปทำงานแล้วเหรอคะ คุณชายออกไปตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ อ๋อ อีกเรื่องนะคะ คุณชายบอกว่าหากคุณจะออกไปข้างนอกต้องแจ้งเขาก่อนนะคะ โชคดีที่เมื่อคืนเกณฑ์มาช่วยฉันไว้ทัน ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องเป็นเหยื่อของพี่ซีโน่แล้ว แล้วโอดินล่ะ โอดิน เมื่อคืนฉันขอโทษนะ นายไม่เป็นไรใช่ไหม ยังดีที่มีชีวิตรอดออกมา เจอข้างนอกได้ไหม มาสิ เดี๋ยวฉันรอนะ เขาเซียเกน เซียเกน งานสัมมนา SL Group ฉันรับเขาเป็นเพื่อนตั้งแต่ตอนไหนล่ะเนี่ย หรือว่าหมอน่าจะแอบดูโทรศัพท์ฉัน แล้วเขารู้รหัสผ่านได้ยังไงกันล่ะ ติ้งตองกรืด ฉันจะออกไปข้างนอกนะ ไปไหน ไปหาใคร ฉันว่าจะไปหางานทำ ไปเจออยู่หวานด้วย ไม่ต้องหางาน ไม่อนุญาตแค่นี้แหละ ตีด ช่างเหอะ เรียกแท็กซี่ก็ได้ คริสตัน ฉันคุยกับหัวหน้าให้แล้วนะ เธอก็ไปหาเขาก็โอเคแล้วล่ะ ขอบคุณนะ เฮ้ย คิดไม่ถึงว่าฉันจะได้มาทำงานที่นี่จริงๆ ออฟฟิศ จะพูดไปที่เนี่ยแต่ก่อนก็เป็นของลีกรุ๊ปนะ ห้างสรรพสินค้าเชิงตู แต่เดิมห้างนี้ชื่อห้างสรรพสินค้าอู่กวานน่ะ แต่หลังจากตระกูลซีมาดูแลก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเชิงตู ตีมาว่าเปลี่ยนคนมาตั้งหลายครั้งแล้ว แบบนี้นี่เอง ฉันเพิ่งกลับมาได้ไม่นาน เรื่องนี้ฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ <laughs> สักวันนะ ฉันจะทวงคืนทุกอย่างกลับมาให้หมด ถึงจะต้องพึ่งผู้ชายคนนั้นก็เถอะนะ ฝ่ายบุคคล คริสตัน เธอทำได้นะ ถึงคุณจะไม่มีประสบการณ์ แต่ลักษณะท่าทางคุณถือว่าไม่เลว งั้นพรุ่งนี้ก็เริ่มมาทำงานเลยก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะ ยูหวาน ขอบใจเธอมากเลยนะ ดีใจด้วยนะคริสตัน ว่าแต่เธอไม่ได้เรียนพวกภาพยนตร์หรอกเหรอ ทำไมถึงอยากมาทำงานห้างล่ะ ก็เพราะฉันโง่มาตั้งแต่แรกยังไงเล่า คริสตัน มาสมัครงานเหรอ นี่เป็นโฆษณาบริษัทดัง นี่คือ พูดให้มันดีๆหน่อยนะ คริสตันเป็นถึงลูกสาวตระกูลลีกรุ๊ปเชียวนะ จะไปสมัครงานให้ขายหน้าทำไมล่ะ ฟุบ เอ๊ะ ไปกันเถอะ ที่นี่มีเสื้อผ้าคอลเลคชันใหม่เยอะเลยนะ พวกเราไปดูกัน คริสตันแล้วเธอจะเสียใจ คนอย่างซูฟินนี่เนี่ย มันก็แค่สุนัขจิ้งจอกที่สองหน้า ที่แท้ก็เพราะซูฟินนี่ขัดขวางไม่ให้เธอไปฝึกงาน ตอนนี้ฉันเลยไม่มีประสบการณ์อะไรเลยไงเล่า คงต้องรอไปอีก2 ปีนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะช่วยเธอเอง วันนี้เขาไม่กลับเหรอคะ คุณใจเพิ่งจะกลับมาที่นี่ได้ไม่นาน ก็เลยต้องไปรับช่วงดูแลบริษัทต่อ ช่วงนี้ก็ดูยุ่งๆนะคะ เฮ้ย แบบนี้ก็ดี จะได้ไม่ต้องเจอหน้ากันบ่อยๆ แต่ว่า แบบนี้เขาเรียกว่าสามีภรรยากันงั้นเหรอ วันรุ่งขึ้น เอ๊ะ ทำไมขับออดี้ออกไปล่ะคะ คุณแน่ใจเหรอคะ ตอนนี้ฉันเป็นแค่พนักงานขายนะคะ จะขับรถราคาแพงๆไปทำงานได้ไงกันล่ะคะ ห้างสรรพสินค้าเชิงตู ยินดีต้อนรับค่ะ ลีคริสตัน เย่หลิงหลิง ยีเพื่อนโง่คนนี้ว่าไงนะ ตอนมหาลัยเชิงตู ลีคริสตัน เธอระวังเยซินนี่ดีๆนะเยนั่นชอบทำตัวสนิทสนมกับพี่ซีโน่ จะพูดบ้าอะไรนะซินนี่ไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอก ฉันเห็นมากับตายอะหลิงหลิงเธอไม่ต้องใส่ร้ายเพื่อนแบบนี้นะ ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้กับฉันอีก มันไม่ได้ผลหรอก แล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอจะเสียใจอะ เธอทำงานที่นี่เหรอ ฉันมาเป็นคนขาย ถ้างั้น เลือกเสื้อผ้าฉันสักตัวได้ไหมล่ะ สไตล์ของฉันเธอก็น่าจะรู้ดีนี่ ได้สิ ก็จะเลือกเสื้อผ้าไม่เหมือนกับที่เธอเลือกผู้ชายล่ะ ผู้จัดการคะ ผู้จัดการ หลานอิง ว้ายคุณหนูเย้วเอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ คุณหนูเย้ววันนี้ร้านเรามีคอลเลคชันใหม่มาให้คุณเลือกด้วยล่ะค่ะ ไม่ต้องแล้วล่ะ มีคนช่วยฉันเลือกแล้ว ใครกันคะ ให้ฉันเลือกให้ดีกว่านะคะ คุณเป็นลูกค้า VIP เจ๊พนักงานใหม่มาเลือกให้คุณได้ยังไงล่ะคะเนี่ย ไม่ต้องให้เธอเลือกให้แหละดีแล้ว พนักงานคนนี้จะเพิ่งมา ฉันกลัวจะบริการคุณไม่ดีนะคะ ฉันบอกว่าไม่ไง ชุดนี้เป็นไงมั่งคะ ซิง เธอคือคุณหนูตระกูลีที่บังคับให้น้องสาวฉันยอมแพ้เรื่องความรักใช่ไหม <laughs> ไม่นะ นี่มันลูกพี่ลูกน้องของฟูซินนี่นี่ ยื่นมืออะไร เอาเสื้อผ้ามาสิ คุณเย่ ตัวนี้โอเคไหมคะ นี่หรือเธอเลือกสีแดงฉูดฉาดขนาดนี้จะเหมาะกับคุณเย่ได้ยังไงยีบ้า ให้ฉันเลือกให้สักตัวสองตัวดีไหมล่ะคะ ไม่ต้องแล้ว ฉันเอาตัวนี้แหละฮะ หัวหน้าของฉันก็คือลูกพี่ลูกน้องของซินนี่พระเจ้าเล่นตลกอะไรกับฉันกันแน่เนี่ย เอาตัวนี้แหละ คิดเงิน ไม่ดูอีกสักตัวเหรอคะ ฉันบอกว่าคิดเงิน ขอบคุณค่ะคุณแย้ว ว้าวจุดแรกที่ฉันขายได้ นี่หนึ่งตัวดี อย่าคิดว่าฉันจะยอมแพ้เธอง่ายๆเลยนะ <laughs> ฉันขายได้แล้วล่ะ <laughs> ขวาดถนน เพียง อ้าย คุณได้ฉันสวมเสื้อโค้ทไปกวาดถนนตอนนี้เนี่ยนะข้างนอกมา38องศานะคะ ก็ข้างบนสั่งมาแบบนี้พวกเธอมีปัญหาอะไรล่ะ ตามที่ฉันรู้มาร้านเราขายเสื้อผ้าตรงตามฤดูไม่ใช่เหรอคะ ก็ใช่ไง ดังนั้นก็เลยต้องออกไปขายข้างนอกห้างไง ฉันว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยนะคะ ไม่สมเหตุสมผลเหรอ เธอเป็นเจ้าของห้างนี้หรือไง คงคิดว่าตัวเองเป็นลูกคุณหนูตระกูลลีอยู่สินะ งั้นก็ออกไปซะ รวมทั้งยูหวานด้วย ไม่มีใครกล้าพูดกับฉันแบบนี้ ไม่เอานะ หวานหวานยังมีภาระต้องรับผิดชอบฉันจะต้องทำให้เธอลำบากไปด้วย เฮ้ยเจ้าไปกันเถอะ เพี้ย หลานซินก็รู้ละสักวันฉันจะกลับไปตบหูเธออีกได้ น้องฉันกับซีซีโน่รักกันอยู่ดีๆ ก็มีสุนัขจิ้งจอกเข้ามาแทรกกลางทำให้พวกเขาต้องเลิกกัน ลีคริสตันฉันไม่มีทางทำให้เธออยู่อย่างสบายหรอกนะ นี่เป็นแค่เริ่มต้น <laughs> เฮ้ยยายแก่นั้นตั้งใจจะฆ่าพวกเราแน่ๆ ร้อนร้อนเฮ้ยยังแค่ 1,400 ก็เอาฉันกลับบ้านได้ ลีคริสตันเธอโอเคไหมไม่เป็นไรตอนนี้พวกเราเลือกอะไรไม่ได้นี่ สองคนนั้นเป็นบ้าอะไรร้องขนาดนี้ยังมาขายเสื้อโค้ทอีก <laughs> ไม่ใช่พวกเธอเป็นบ้าหรอกนะนายไม่รู้ว่าเธอกำลังแจกใบปลิวฉันว่าหัวหน้าพวกเธอต่างหากที่บ้าน่ะ หนูขายเสื้อโค้ทเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะคุณยายพรุ่งนี้ห้างเจิงตูจัดโปรโมชั่นนะคะห้างเจิงตูลูกสาวฉันเคยซื้ออยู่ครั้งหนึ่งแพงมากเลยล่ะ ยายดูตัวนี้สิคะปกติราคา 6,999 ตอนนี้ลดเหลือ 1,400 คุ้มมากเลยนะคะ แค่ 1,400 ก็เอาฉันกลับบ้านได้เหรอ สินนี่พี่ให้ยีนั่นออกไปกวาดถนนนะ และใส่เสื้อโค้ทด้วยนะ เหรอคะใส่เสื้อโค้ทไปกวาดถนนงั้นเหรออากาศที่นั่นเท่าไหร่นะคะ ไม่สูงหรอกนะก็แค่38องศาเท่านั้นเอง ดีมากค่ะอีก2วันฉันจะกลับไปงั้นพี่ดูแลเธอแทนฉันไปก่อนก็แล้วกันนะไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าอย่างนั้นทนไม่ได้นาน เพื่อนรักอย่างยูหวานก็อย่าหวังว่าจะได้ทำงานที่นี่ต่อ เฮ้ยสกปรกจังเลย เฮ้ยร้อนมาก เฮ้ยกลับมาตรงเวลาดีนี่ ถึงเวลาทานข้าวพอดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะดูสิพวกเธอทำเสื้อผ้าเปื้อนหมดแล้ว กลิ่นเหม็นขนาดนี้ใครยังจะกล้าซื้อต่ออีกล่ะ <laughs> เอาเสื้อตัวนี้ไปคิดเงินซะคิดราคาเดิม หลานอิงจะมากไปแล้วนะ หลีคริสตันเธอกล้าขึ้นเสียงกับผู้จัดการของเธอเหรอตอนเวลาทำงานอ่ะกรุณาเรียกฉันว่าผู้จัดการหลานอิง ไม่จ่ายใช่ไหมงั้นพวกเธอก็ใส่หัวไปซะสิ ซื้อก็ซื้อสิก็แค่เสื้อโค้ทตัวเดียวเอง นี่คือบัตรที่เขาให้กับฉัน ช่างมันเถอะรอฉันมีเงินก่อนเถอะค่อยจ่ายคืนเขา <laughs> นี่คือ black card คิดเงินสิ เธอไปบัตรนี้มาจากไหนถึงจะเป็นคุณหนูตระกูลลีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะถือการ์ดใบนี้มองอะไรยะ <laughs> ผู้จัดการหลานอิงรีบเช็คบิลเร็วเข้าสิ <laughs> คงโดนผู้ชายเลี้ยงและสิท่านะ ถึงฉันจะถูกเลี้ยง ถ้าเธอคิดว่าตัวเองสวยพอก็ทำเถอะนะ ก็ไม่เหมือนบางคนที่ผัวไม่สนใจและยังไปเป็นชู้กับผู้ชายคนอื่นอีก ลีกลิตันพูดอะไรของเธอนะ แล้วยังกล้าไปเปิดห้องกับผู้ชายคงคิดว่าไม่มีใครเห็นแล้วสิท่านะ เธอรู้ได้ยังไง ลีกลิตันยูหวานพวกเราไปโกดังเก็บเสื้อผ้ากันเถอะ <laughs> แบะ โกดัง ลีกลิตัน อย่าฝืนสิไม่เป็นไรฉันทำได้นะ พูดมาซะก่อนหน้านี้จะทนกับยายหลานอีกนี้ได้ยังไงกันหรอ ถึงเธอจะนิสัยไม่ค่อยดีแต่ไม่ได้เป็นขนาดนี้ พวกเธอสองคนมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า ก็เพราะเธอกับลูกพี่ลูกน้องของซินนี่นะสิ ว่ายังไงนะเธอโดนพี่น้องตระกูลฟู่แกล้งอีกแล้วเหรอเนี่ยโชคดีที่มีเพื่อนดีๆแบบเธอคอยช่วยฉันนะ แต่ว่าสามีเธอมีเงินไม่ใช่เหรอทำไมก็ยอมให้เธอมาทำงานอยู่อีกล่ะ เขาน่ะเหรอ ยุ่งจนไม่มีเวลามาดูแลฉันเลยล่ะอีกอย่างนะ ฉันไม่ใช่คุณหนูอีกต่อไปแล้ว เฮ้ยในที่สุดเฮ้ย5 โมงแล้วพวกเราทำโอทีมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วเหรอเนี่ย ฮะยีนั่นทำไมไม่บอกพวกเราสักคำเลยยะ ฟุบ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  ใจเย็นนะคะคุณหนูมีอีกเยอะเลยล่ะค่ะ หนูทำงานมาทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลยล่ะค่ะงานอะไรกันยุ่งขนาดนั้นเชียวหรือถ้าจะเหนื่อยขนาดนี้ไม่ต้องไปทำดีกว่าไหมคะ ที่จริงมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่กับป้า <laughs> แต่คนนี้สิคะมันน่าโมโหจริงๆ แต่ถึงไงหนูก็ไม่มีทางยอมไปง่ายๆหรอกค่ะ อ๋อใช่สิคุณชายบอกว่าคืนนี้จะกลับมานะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้จะไม่กลับไม่ใช่เหรอคะ ป้าก็ไม่รู้นะคะ เหวยป๋อเจ้าพ่อแห่งวงการธุรกิจขึ้นครองบัลลังก์ของกลุ่ม SL ประธานคนใหม่เข้ารับช่วงต่อ อาเกนเป็น CEO คนใหม่ของ SL Group แล้วจะมาช่วยฉันจัดการกับคนตระกูลซีได้ยังไงกันล่ะ เอ๊ะ คุณดื่มมาเหรอ งานฉลองบริษัทนะ ก็เลยต้องดื่มนะ ดื่มแค่เหล้าเหรอ ฉันว่าคุณน่าจะมีผู้หญิงมาเกะกะด้วยละมั้ง ที่กลิ่นตุ่ๆมาแต่ไกล ที่บริษัทกูมีผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นแล้วสินะ <laughs> ไปเปิดน้ำไว้ซะ ฉันจะอาบน้ำ แน่ใจเหรอว่าจะล้างกลิ่นของสาวๆของคุณได้นะ เสียแกอย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ คิดว่าฉันง่ายมากแล้วหรือไง ฉันดื่มมาทั้งวัน นี่คุณ หนี ว้าย เดี๋ยวก่อนนะ คือว่าวันนั้นของเดือนมาแล้วล่ะ เฮ้ยหมดอารมณ์เลย อีกอย่างผ้าอนามัยฉันก็หมดแล้ว เธอตั้งใจจะฆ่าฉันใช่ไหม ที่รักคุณคงไม่อยากเห็นเลือดและน้ำตาฉันใช่ไหม ขอบคุณนะคะที่รัก รู้ใช่ไหมว่าฉันกำลังจะออกไปซื้อให้ ปัง